สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สำนักสงฆ์เขารังสามัคคีธรรมนะคะ วันนี้เราจะพาไปต่อมาทำบุญกัน แล้วก็แม่เบียร์มาทำบุญคล้ายวันเกิดด้วย โอเคค่ะ ไปข้างในกันเลย
โอเคครับ ไปชมข้างในกันเลยครับผม โอเคครับ ไปขอพรกันเลยครับผม
อันนี้นะคะแม่เบียร์ก็จะขอพักที่หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ เรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงาน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการงานต่างๆของแม่เบียร์นะคะ ก็คือแม่เบียร์ก็จะขอที่พักที่หนึ่ง ถ้าคนไหนที่ต้องการในเรื่องต่างๆ เรื่องของครอบครัว เช่นค้าขายหรือว่าอะไรต่างๆเงี้ยนะคะ ทุกคนก็จะพักที่สองที่สามแล้วก็พักที่สี่
โอเคครับผม
โอเคค่ะ แม่เบียร์ขออธิษฐานก่อนนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่เบียร์จะพาขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกันนะคะ เราจะไปไหว้พระด้านบนกันค่ะ ตามแม่เบียร์มาเลย
นี่นะครับ ปากแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไหนมาดูปากหน่อยผมว่าขอดูปากหน่อย
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อน
ไหนดิ ไหนไหนลูกไปทำอะไรปากแตก ฮะ ลูกไปทำอะไรมาถึงปากแตก
ผมอยากรู้ว่าพื้นมันแข็งหรือเปล่า บอกป๊าป๊าไป
อ๋อ ทดสอบพื้นนะครับ ปากก็เลยแตกนะ
ผมอยากรู้ว่าพื้นมันแข็งไหม
พอดีคานนะครับผม คานแล้วก็ลื่นนะครับ ลื่นก็เลยทำให้ปากกระแทกพื้นนะครับผม ก็เลย แตกนะครับ นี่ครับผมก็เป็น เกจิอาจารย์นะครับ ต่างๆนะครับผม เป็นรูปปั้นนะครับผม โอเคครับ เจอข้างบนเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงด้านบนแล้วนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้ที่เรามองเห็นนะคะ แม่เบียร์จะถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าเวลาที่เราลงเขามาค่ะ เราจะเห็นพระพุทธรูปองค์โตเงี้ยค่ะ แล้ววันนี้เราก็แม่เบียร์พามาดูแล้ว
นี่นะครับผม พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเขานะครับทุกคน ครับผม อยู่ติดกับเขารังเลยนะครับ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ มาจากข้างล่างนี่จะเด่นชัดมากเลยนะครับทุกคน นี่นะฮะ องค์ใหญ่มากครับผม สวยงามมากครับ ดูยิ่งใหญ่จริงๆครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูบริเวณรอบๆนะครับ
ตอนนี้นะคะเบียร์ก็มาอยู่ตรงหอระฆังนะคะ ที่สูงที่สุดของวัดนะคะ ซึ่งเวลาที่เรามาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เราจะมองเห็นเขาตอแซะนะคะ บรรยากาศก็สวยงามมากค่ะ ตอนนี้
นี่ครับผม ถ้าเรามายืนอยู่จุดองค์พระนะครับ เราจะเห็นวิวทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเห็นเขาด้วยนะ เขาอะไรนะแม่
เขาเขาเรียกว่าเขาตอแซะ
เขาตอแซะนะครับทุกคน นี่ฮะ บรรยากาศสวยจริงๆครับ
ซึ่งระหว่างทางขากลับนะคะ เราจะไปแวะให้อาหารลิงกันนะคะ แต่ว่าต้องรอดูอีกทีนึงว่าแม่เบียร์จะพาไปน้องเป็นต่อลงไปได้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าข้างล่างถ้าลิงเห็นเด็กๆ แม่เบียร์กลัวว่าลิงจะขย้ำน้องนะคะ ก็อาจจะเป็นพ่อต๋องลงไปคนเดียวนะคะ
โอเคครับทุกคน พามาดูบรรยากาศแล้วนะครับทุกคนวันนี้
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นทริปเล็กๆนะคะของเรานะคะ ซึ่งมาทำบุญคล้ายวันเกิด จริงๆแล้ววันเกิดของแม่เบียร์กับพ่อต๋องเป็นเดือนเดียวกันนะคะ แต่คนละวันนะคะ ก็เลยรวบยอดทำบุญพร้อมกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าทริปหน้าเราจะไปไหนกันยังไงนะคะ รอติดตามชมด้วยนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเป็นต่อบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับก่อน ครับ โอ้โห
โอ โอเคครับ
โอเคค่ะ